สวัสดีครับ กระผม นายภัทรวีพุ่มทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอุทัยธรรมานุวัฒน์วิทยา จังหวัดอุทัยธานีครับ ปัจจุบันผมอาศัยอยู่ณบ้านเลขที่ 252 หมู่ที่ 12 ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีครับ ซึ่งผมอาศัยอยู่กับคุณย่าและก็คุณอาครับ
นายภัทรวี พุ่มทอง มีกิจวัตรประจำวันในการรดน้ำต้นไม้ การช่วยเหลืองานบ้านของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้า กวาดบ้าน หรือการช่วยเหลือพ่อแม่ในการดูแล เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน โดยอาศัยอยู่ร่วมกับคุณย่าและคุณอา แต่ก็เอาใจใส่คุณแม่และคุณพ่อ ซึ่งอยู่ในจังหวัดนนทบุรีอย่างสม่ำเสมอ ให้ความรักความดูแลซึ่งกันและกันด้วยความเป็นห่วง นายภัทรวี พุ่มทอง เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อครอบครัว ทำงานอย่างเต็มที่ เต็มกำลังความสามารถ แบ่งเวลาได้อย่างถูกต้อง โดยใช้เวลาส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมและการพัฒนาตนเอง แต่ก็สามารถแบ่งเวลาให้กับการดูแลครอบครัว และการรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ต่อครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การเป็นแบบอย่างที่ดี จากการทำกิจกรรมจิตอาสา การทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์เสมอมา จนได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนพระราชทาน มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร รุ่นที่ 13 การได้รับพระมหากรุณาธิคุณทำให้ผมตั้งใจที่จะทำความดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนองพระบรมราชโองการที่มีต่อนักเรียนทุนพระราชทานมทสทุกรุ่น ความว่า เรียนดี ความรู้ดี การงานดี ชีวิตสดใส ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ มีความสุข
มีความรับผิดชอบต่อสังคม ครอบครัว และตนเอง เคารพรัก และมีความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดา ครูอาจารย์ ได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เข้ารับพระราชทาน
เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาที
รางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่
ณ พาร์คพารากอนชั้น M ศูนย์การค้า
ได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน เข้ารับรางวัลพระราชทาน เยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาศิลปวัฒนธรรม การสื่อสาร และอาชีพ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เข้ารับรางวัลเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2565 เป็นตัวแทนเข้ารับรางวัลเยาวชนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช
เด็กชายนวดลศรีสิริวัฒน์ นายภัทรวี
2565และ
พุ่มทอง
2566 การให้อย่างแท้จริง คือการให้ชีวิตกับผู้อื่น ผมจึงได้แสดงความจำนงในการบริจาคร่างกายและอวัยวะทุกส่วนให้กับสำนักงานสภากาชาดไทย โดยมีความมุ่งหวังว่าร่างกายนี้เมื่อผมจากไปจะเกิดประโยชน์กับผู้ที่ต้องการ และผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากที่จะนำความรู้สิ่งที่มีไปถ่ายทอด และเผยแพร่ให้กับเด็กรุ่นต่อไปได้เกิดแรงบันดาลใจ ผมจึงตั้งใจที่จะศึกษาในคณะมนุษยศาสตร์ หลักสูตรการศึกษาบัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทย กับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และขอสัญญาว่าผมจะตั้งใจเป็นครูที่ดี เพื่อสร้างสรรค์เด็กและเยาวชนที่มาพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ